แกะรอย เจ็ด วันหน้าท้องลด สาม นิ้ว ขับถ่ายง่ายหายท้องผูกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ พี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอท วันนี้มาแชร์เคสนักเรียนที่อยู่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ นักเรียนท่านนี้พยายามที่จะลดน้ำหนักเนี่ยมาหลายปี แล้วก็ใช้หลายวิธี แล้วก็เป็นคนที่ชอบที่จะกินพวกเผือกมันหรือว่าแป้ง แต่ว่าต้องตัดออกเพราะกลัวว่ากินแล้วจะอ้วน และก็กินแล้วเนี่ยจะกลายเป็นโรคค่ะ แต่ปรากฏว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผลตรวจเลือดค่าน้ำตาลสะสมในกระแสเลือดหรือที่เรียกว่า เอช บี เอ วัน ซี เนี่ยสูงจนคุณหมอบอกว่าเข้าสู่ภาวะ pre-diabetes หรือว่าเป็นภาวะก่อนเบาหวาน แล้วก็นักเรียนท่านนี้ค่ะ มีภาวะเรื่องของท้องผูก ขับถ่ายเนี่ยจะต้องใช้การสวนทวารตลอดต่อเนื่อง ถ้าไม่ใช้เนี่ยขับถ่ายเองไม่ได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ออกกำลังกายหนัก ออกกำลังกาย สอง ชั่วโมง เป็นระยะเวลาต่อเนื่องค่ะ จนกระทั่งเนี่ยเกิดอาการปวดเข่า ก็เลยเบาลงในเรื่องของการออกกำลังกาย พอพี่กุ้งได้มีการโคชชิ่งกันเนี่ยทำให้เจอว่าน้องเนี่ยมีภาวะของความเครียดสะสมอีกหลายๆต้นเหตุเลยที่ทำให้ลดน้ำหนักเนี่ยไม่ลงหรือว่าค่าผลเลือดค่ะไม่ดี พี่กุ้งก็เลยแนะนำให้เริ่มต้นกินสูตรที่เรียกว่า plant based diet เพื่อช่วยในเรื่องของการปรับลำไส้ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็ช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากภาวะของความเครียดหลายๆอย่างค่ะ พอกินเข้าไปวันแรกเนี่ยขับถ่ายได้เองเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นมาเลยขับถ่ายได้วันละสองครั้งโดยที่ไม่ต้องใช้สูตรไม่ต้องใช้การสวนทวารเลย พอครบเจ็ดวันเนี่ยปรากฏว่าหน้าท้องลดไปสามนิ้ว เอวลดไปหนึ่งนิ้ว แล้วก็น้ำหนักหายไปเนี่ย หนึ่งจุดสี่ โลค่ะ น้องบอกว่ารู้สึกเบาตัวสบายตัวและที่สำคัญเลยคือรู้สึกว่าอารมณ์ดีมีความสุข ซึ่งเจ้าตัวคิดว่าเอ๊ะอุปทานไปหรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะว่านักเรียนหลายๆคนนะคะเจอภาวะนี้เลยคือกินแล้วรู้สึกว่าอารมณ์ดี ซึ่งสามารถอธิบายได้นะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ร่างกายค่ะ คือเมื่อลำไส้เราดีเนี่ยตรงเซลล์ที่ลำไส้ก็จะผลิตสารเซโรโทนินค่ะ ซึ่งเป็นสารของความสุขสารของความสงบสุขนะคะ ตรงเนี้ยลำไส้เนี่ยจะเป็นแหล่งที่ผลิตเซโรโทนินเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นพอลำไส้ดีเนี่ยก็จะทำให้สารตัวนี้ค่ะ ถูกผลิตออกมา ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราไม่กังวลเรา calm down ลงได้ค่ะและเมื่อวานพี่กุ้งก็ได้มีการพูดคุยหลังจากที่ครบ เจ็ด วันค่ะ ก็สามารถสรุปได้ค่ะว่า สาม สิ่งที่ทำให้น้องนักเรียนท่านนี้มีผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด นั่นก็คือข้อแรกเลย คือมีการลงมือทำแบบมีความมั่นใจ เพราะว่ามีความรู้ อย่างที่บอกค่ะน้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินเผือกมัน ชอบกินแป้ง ชอบกินข้าว แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือกลัวค่ะ กลัวแป้ง แล้วก็อดในการที่จะไม่กินพวกข้าวหรือว่าแป้งค่ะ แต่ผลเนี่ยค่าน้ำตาลสะสมสูงทำให้มีภาวะก่อนเป็นเบาหวาน ทีนี้ก่อนที่จะมาเข้าคอร์สเนี่ย น้องเนี่ยก็ได้มีการรู้จักค่ะในเรื่องของ Plant Based Diet แต่ก็ลองกินแบบกลัวๆนะคะ เพราะว่ายังกังวลอยู่ยังไม่มีความรู้ค่ะ เวลาที่เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเรายังคงมีความกลัวหรือมีความเครียดค่ะ เวลาที่ร่างกายเกิดความเครียดขึ้นมาเนี่ยร่างกายจะผลิตฮอร์โมนออกมาตัวนึงที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล ตัวนี้เวลาที่เขาออกมาค่ะ เขาจะทำให้เกิดน้ำตาลขึ้นในกระแสเลือด ก็จะทำให้เก็บไขมันแล้วก็เราลดน้ำหนักได้ยากค่ะ แต่พอน้องเนี่ยมาเข้าคอร์สอวสานความอ้วน ซึ่งเป็นคอร์สที่ให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยค่ะพี่กุ้งมีการ coaching ตัวต่อตัวด้วย ก็เลยทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจร่างกายตัวเอง แล้วก็รู้ค่ะว่าการกินแบบนี้จะมีผลดีกับร่างกายยังไง และพี่กุ้งก็ได้มีการปรับในหลายๆอย่างค่ะ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ลดน้ำหนักยากหรือว่าเกิดในเรื่องของภาวะโรคค่ะ เลยทำให้แก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วก็มีคำถามเนี่ยก็ได้มีการสอบถามกัน ทำให้น้องเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเลือกอาหาร ก็ทำให้เลือกสารอาหารเป็นค่ะ ทำให้กินเนี่ยได้แบบมั่นใจมากขึ้น ทีนี้พี่กุ้งจะบอกว่าเวลาที่เรามีความกลัวหรือความกังวลค่ะ เราสามารถแก้ได้ด้วยความรู้นะคะ ถ้าเรารู้น้อยค่ะ ความกลัวความกังวลก็จะเยอะ ความเครียดก็จะเยอะ ก็จะส่งผลทำให้ลดน้ำหนักยากค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้เพิ่มขึ้นค่ะ ความกลัวความกังวลก็จะลดลง ความเครียดน้อยลง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ข้อที่สอง ลดสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดสะสมแบบไม่รู้ตัว ความเครียดเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ แบบรู้ตัว ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นความเครียดที่เกิดทางใจ เช่น ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาธุรกิจ ปัญหาในเรื่องของการงาน แบบที่สองเนี่ยเป็นความเครียดที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าไม่รู้ตัวเนี่ยเลยทำให้เราเนี่ยทำซ้ำ แล้วก็เกิดการสะสม ส่งผลทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็สุขภาพ ส่วนใหญ่จะเป็นความเครียดที่เกิดทางกายค่ะ เช่น ดื่มน้ำน้อยเกินไป นอนน้อยเกินไป หรือออกกำลังกายเนี่ยหนักหรือเยอะเกินไปค่ะ เวลาที่เรามีความเครียดค่ะ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล เวลาที่ฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเนี่ยจะกระตุ้นทำให้เกิดน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายจะเกิดการอักเสบ แล้วก็จะทำให้ฮอร์โมนความหิวเนี่ยทำงานเพื่อให้เราออกไปเอาอาหารเนี่ยกลับเข้ามาในร่างกายเพื่อต่อสู้กับความเครียดนั้น เวลาที่เราเครียดค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตเราจะไปหยิบจับอาหารนะคะ ที่มันมีพลังงานสูง เวลาที่เรากินอาหารที่มันมีพลังงานสูงมากเกินไปค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอักเสบมากแล้วก็สะสมเป็นไขมันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักที่ยาก สำหรับนักเรียนท่านนี้ค่ะ พี่กุ้งก็ให้ปรับนะคะ สามเรื่องที่เจอก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำน้อย อันนี้เจอกันเยอะเลยค่ะ ดื่มน้ำน้อยน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในร่างกายเป็นสารอาหารหลักเลยนะคะ ที่สำคัญในร่างกายเลยค่ะ แล้วร่างกายต้องใช้ส่วนต้องใช้น้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบในการทำงานหลายๆอย่างค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราดื่มน้ำน้อยเนี่ยทำให้เกิดความเครียดทางกายแบบไม่รู้ตัว อันนี้พี่กุ้งให้ปรับโดยการดื่มน้ำให้ได้เนี่ยค่ะ วันหนึ่งเนี่ย สองจุดห้า ลิตร เรื่องที่สองค่ะ คือในเรื่องของการออกกำลังกาย นักเรียนท่านนี้ออกกำลังกายเยอะค่ะ สองชั่วโมง แต่ว่าเจอปัญหาเรื่องของการปวดเข่าก็เลยลดการออกกำลังกายลงค่ะ เหลือประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาที แล้วก็มีวันที่หยุดพักนะคะ ทีนี้พี่กุ้งก็เลยแนะนำค่ะ ให้ออกกำลังกายที่ไม่ไม่ทำให้ความเครียดมันเยอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยค่ะ หรือการวิ่งแข่ง หรือการตีแบดเอาชนะกัน หรือการตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือชกมวยอย่างเงี้ย มันเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เกิดภาวะของความเครียดเยอะนะคะ ให้ออกกำลังกายที่ไม่เครียด เช่น การเดิน การขี่จักรยาน ปั่นจักรยานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของเข่านะคะ ก็ให้ออกกำลังกายที่มันไม่ไม่มีแรงกระแทกอะไปที่ส้นเท้าค่ะ พี่กุ้งก็เลยแนะนำให้ในเรื่องของการปั่นจักรยาน หรือว่าการเดิน หรือเราเดินขึ้นลงบันไดก็ได้ค่ะ อันนี้จะทำให้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็เป็นการเหมือน cardio ค่ะ ทำให้เรามีการหายใจ แล้วก็มีการออกแรงต้านจากการเดินขึ้นลงบันได แบบนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือเพิ่มเวลานอนให้มากขึ้น จากเดิมเนี่ยน้องนักเรียนท่านนี้ค่ะ นอนน้อยนะคะ พี่กุ้งก็เลยแนะนำให้นอนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยการขยับเวลานอนให้เร็วขึ้น นอนให้ได้วันหนึ่งเนี่ยค่ะ อย่างน้อยสักเจ็ดชั่วโมงก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการลดภาวะของความเครียดของร่างกายได้ ข้อที่สามค่ะ กินอาหารสดจากธรรมชาติแปรรูปน้อยที่สุดแล้วก็ผ่านความร้อนน้อย เท่าที่พี่กุ้งสังเกตอาหารของน้องนักเรียนท่านนี้เนี่ยจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารสดแล้วก็ผ่านความร้อนน้อยค่ะ เขาจะต้มนึ่ง แล้วก็กินกับพวกยำน้ำพริกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยทำให้เอนไซม์ในอาหารเนี่ยคือยังคงอยู่ แล้วก็มีกากใยไฟเบอร์ได้รับสารอาหารที่ครบ ก็เลยทำให้สามารถที่จะลดพุงได้ เหมือนกับที่หนังสือ The Telomere ได้บอกเอาไว้ค่ะว่าอาหารธรรมชาติที่มีเส้นใยอาหารเช่นพวกข้าวกล้องข้าวบาเล่พืชผักผลไม้พวกนี้ค่ะเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดที่อิ่มอยู่ท้อง แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของไขมันหน้าท้อง ซึ่งสัมพันธ์กับการดื้ออินซูลินและโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญในร่างกาย ทั้งหมดนี้ก็เป็นสามสิ่งค่ะที่พี่กุ้งแกะรอยจากนักเรียนท่านนี้แล้วเอามาฝากเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นหนึ่งในหลายร้อยของนักเรียนพี่กุ้งนะคะที่สามารถที่จะลดหุ่นได้แบบสุขภาพดี ตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ แล้วก็มีการให้โบนัสพิเศษโดยการโคชชิ่งตัวต่อตัว ถ้าใครสนใจที่จะลดหุ่นแบบสุขภาพดีและไม่กลับไปโยโย่ค่ะ สามารถติดต่อขอรับราคาพิเศษได้ทางไลน์หรือพิมพ์คำว่าสนใจก็ได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทในทุกช่องทางค่ะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ